กลับมากลับมา
กลับมาแล้วนะฮะหลังจากที่เราไปพักสักครู่ไปจิบน้ำเพราะว่าเจ็บคอ
กลับมา
เจอก้าวนิ้วกระแทกเข้าไปนี่แบบโอ๊ย นะฮะอ่ะอย่างที่บอกไปเมื่อเบรกที่แล้วนะมีอีกดาราหนึ่งท่านที่จะต้องพูดถึงไม่เอ่อที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
ใคร
หมอก้อง
ดวงใจของป้า
อืม ดวงใจของฉัน
น่ารัก
เหมือนกัน
เอ้ย
อ้าวไม่ใช่
จะร้องทำไม
อ่ะหมอก้องนะฮะหมอก้องสรวิทย์ล่าสุดเขามีการโพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมตอบกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์คือมันจะมีช่วงหนึ่งวันที่เขามีการปฏิรูปกันเขาเรียกว่าอะไรมีการเรียกหลายๆฝ่ายมาหารือกันจำได้ไหมป้า
ว่า อืม อ่าจำได้
แล้วมันจะมีหลายๆฝ่ายมาพูดคุยกัน
ค่ะ
คุณชูวิทย์ก็มาวันนั้นนะฮะแต่ว่ากปปสไม่มาประชาธิปัตย์ไม่มาสุเทพไม่มานะฮะ
อ่ะ แต่สุชูวิทย์ไปเออ
แต่ชูวิทย์ไปแล้วชูวิทย์ก็พูดคนแรกเลยบอกว่ากปปสไม่มาสุเทพไม่มาประชาธิปัตย์ไม่มาอภิสิทธิ์ไม่มาแล้วจะตั้งทำไมจะนัดหารือกันทำไมแล้วเขาก็ walk out เดินออกไปหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวในเมื่อคุณรู้ว่าเขาไม่มาอยู่แล้วแล้วคุณมาทำไมหลายคนก็มีการไปเมาส์มอยกันในโลกโซเชียลนะฮะบอกว่าเป็นเพราะว่าชูวิทย์ต้องการสร้างกระแสให้กับตัวเองหรือเปล่าล่าสุดหมอก้องนะฮะพระเอกช่องสามก็มีการโพสต์ข้อความตอบโต้กับคุณชูวิทย์บอกอย่างนี้เลยบอกว่าชีวิตที่ไร้ค่าที่สุดในความคิดตนคือชีวิตที่ไม่มีประโยชน์ต่อคนอื่น
เออ อืม
ไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายทางขวาจะบวกหรือว่าทางลบคนเราถ้ามีอุดมการณ์แน่วแน่และเพียงพอพลังเหล่านั้นจะผลักดันให้กระทำสิ่งที่คิดว่าถูกต้องเสมอ
ค่ะ
นี่คือตัวอย่างที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าสิ่งที่กระทำไม่ได้มีประโยชน์กับใครเหมือนคอยโฉบฉวยโอกาสและจังหวะที่ดีในการหาประโยชน์ให้กับตนเองเอาเข้าจริงนะ
อืม
มันเป็นภาระสังคมไม่ต่างกันกับทรราชเลยครับ
นั่นไง
เออ
ก้องเนี่ยเขามีความคิดที่จะปฏิรูปเปลี่ยนแปลงประเทศ
อืม
อย่าลืมนะเขาเป็นคุณหมอนะเธอ
เป็นหมอเป็นหมอที่เคยเห็นโฆษณาตัวหนึ่งไหม
หมออุดมการณ์น่ะ
เคยป้าเคยเห็นโฆษณาตัวหนึ่งไหม
เคยเห็น
ที่เป็นหมอที่ไปรักษาคนในป่าแล้วตอนแรกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องบุกป่ามาขนาดนี้จนทหารบอกว่าก็เพราะในหลวงของเราไง
ดันดนเข้าป่า อ่า ถูกเขาเป็นทั้งทหารทั้งเขาเป็นทั้งคุณหมอ
อืม
อุดมการณ์ของก้องเนี่ยเขาชัดเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาขึ้นเวทีย่อยหรือว่าขึ้นไปพูดบนเวทีใหญ่เนี่ยเขาก็จะสื่อสารเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นใครที่ขัดขวางการปฏิรูป
ครับ ใช้ขัด
ก้องจัดหนักค่ะ
ใช้ขัดขวางเลยเหรอ
ป้าอยู่ข้างก้องนะ
เออเออนี่ชัดเจน
อย่ามาว่า
ไม่อยู่ข้างกล้องเพราะว่ากล้องน่ารัก
หล่อที่สุด
เอ
น่ารักจริงๆ
อ
ตัวจริงเขาน่ารักเขา friendly มากนะ
น่ารักนะ อืมอืม
แล้วแล้วคือถ้าถ้าไปคุยอะไรกับเขาเนี่ยนะเขาเป็นมิตรมาก
เคสมีความรู้สึกเขาเป็นคนที่มีความคิด
หล่ออะ
เออเขาเป็นคนที่มีความคิดเป็นคนที่ถ้าเกิดได้ไปคุยอะไรกับเขาปุ๊บเนี่ยเราจะได้อะไรจากเขาเยอะอืม
ความคิดหล่อ ใช่ คือคืออย่างที่บอกไง genius ขนาดเรียนหมอน่ะ
คือเรา ใช่
แล้วก็ใช้สมองอีกซีกหนึ่งทำงานศิลปะเป็นดารา
ฮะ อืม
ตอนนี้ก็ใช้สมองอีกซีกหนึ่งอะไปทำเพื่อชาติอะ
แล้วก็ใช้สมองอีกซีกหนึ่งนะฮะมาตอกกับชูวิทย์ <laughs> แสดงว่าหมอท่านนี้มีหลายซีกนะฮะ
โอ้ย
แล้วต้องแบ่งแบ่งแบ่งซีกกันบ้าง
กล้องกล้องทวิตหาเค้กเลยนะ
ด่าเค้กได้เลยนะฮะ
<laughs>
หลังจากที่หมอก้องเขามีการลงข้อความในอินสตาแกรมไปใช่ไหมป้า
เออ ใช่ใช่ใช่
ลูกสาวของชูวิทย์น้องตะตะการตาก็มีการลงข้อความอินสตาแกรมเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าพาดพิงถึงใครนะฮะเขาก็
อ่าอ่าพูดลอยๆ
ใช่เขาพูดลอยๆไปเขาบอกว่าเอออาจคุณจะเพ้อเจ้อบ้าบออะไรก็เรื่องของคุณไป
เออ
คุณจะอินนอกบทอะไรกับคนไปแต่ว่าคุณอย่ามาด่าอะไรกับคนอื่นพาดพิงคนอื่น
เหรอจ๊ะ ค่ะอันนี้เรื่องของพ่อไม่เกี่ยวกับลูก
เออ
เดี๋ยวนี้เรื่องของพ่อเกี่ยวกับลูกหมดเลย
เออ
เออนะหลายลูกเลยนะ
เออก็ว่ากันไป ลูกไหนบ้าง
เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้ารายการการเมือง
เออบอกเลย อ๋อเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วมีการลงข้อความแล้วก็มี่การเขียน
เอ อ ใช
Facebook ตลอดอืม่
ใช ไม่เอาไม่เอาข้ามไปเที่ยวเถอะ
ไปเที่ยวกันดีกว่าคุณผู้ชมนะฮะ <laughs> ช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะช่วงต้นปีช่วงเดือนมกราคมแบบนี้ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีดอกไม้สีสันสวยงามเยอะแยะมากมายนะฮะบางที่ก็จะเป็นดอกไม้สีม่วงเอยบางที่ก็อย่างอุดรธานีจะเป็นทุ่งดอกบัวแดง
เช่น เออหนองบัวแดง
เออ เออเป็นดอกดอกบัวสีแดงๆเลยเป็นหนองน้ำใหญ่มากมายแล้วก็แหวกว่ายกันเป็น
หนองเลยเออ สีอะไรอีกอ่ะมีสีอะไรอีก
สีชมพูที่จะพูดถึง
สีชมพูซากุระเมืองไทยเหรอ
ถูกต้องนะฮะนางพญาเสือโคร่งจ้า
อ๋อนี่ไง เค้กเธอไปมาหรือยังเธอไปมาหรือยัง
อันนี้ ที่นี้ยังไม่เคยไป
คือเค้กนี่นะคะที่ฉันจะโปรโมทเขาในฐานะนักเดินทางแล้วก็นักถ่ายภาพด้านการท่องเที่ยวมือฉกาจดูมือสิมือฉกาจ
ฮะ มือสกา ที่เห็นนี้นะฮะอยู่ที่ภูลมโลจ้า
ตรงไหนอะ
ภูลมโลอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลก
เขาเพิ่งปลูกได้ไม่นานนะแต่เธอดูสิ
สวยงามสวยงามมากๆนะฮะ
โอ้ยตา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 ย
ช่วงเมื่อวานนี้มีนักเที่ยวจำนวนมากเลยอาศัยวันหยุดขึ้นไปสัมผัสกับอากาศหนาวป้า
สวยมากสวยมาก อืม
สิบองศาเซลเซียส
เมื่อวานสิบเหรอ
เสพ
โอ้
ชมความงามของต้นนางพญาเสือโคร่งหรือว่าดอกซากุระเมืองไทยที่ตอนนี้มีเหลือแค่ห้าสิบไร่สุดท้ายจาก
จ้ะ
หนึ่งพันสองร้อย ไร่
คือทางเรียบ
โอ
ไม่เอา
้ เอาสิชาวบ้าน
ไปปลูกกันเอง
ชาวบ้านต้องเอาหน่อยสิเพราะว่า
เพราะว่ารายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยนะเธอูทำให้เงินมันหมุนเวียนเศรษฐกิจมันเด
ถ ก คือนักเที่ยวไปเที่ยวปุ๊บคุณจะเอาอะไรมาขายคุณก็เอามาขายเลยจะจะบอกนะถ้าเกิดคุณไป
ถูก โอ๊ยตายสวยมากอ่ะ
ตัดต้นไม้คุณไปถางให้มันเหี้ยนเตียนนะ อันนี้เป็นภาพจาก YouTube แล้วต้องขอขอบคุณคนที่ถ่ายมาด้วยนะฮะ เรา
เล
ในอินาคตเราจะขึ้นไปกับคนที่ถ่ายไปถ่ายแบบนี้
ศ ขึ้นกับคนที่ถ่ายโอเค
ขึ้นเครื่อง
อ๋ออ๋อ
ขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดชาวบ้านที่นี่ไม่อนุรักษ์แบบนี้ไว้นะฮะจะบอกเลยว่าคุณจะเสียดุลให้กับเชียงหวัดเชียงใหม่นะ
เธอต้องพูดให้มันชัดเจน คุณเห็นไหมว่าคนในพื้นที่เขารักของของเขา
อืม
การให้ท้องถิ่นดูแลพื้นที่เองนี่มันดีอย่างเงี้ยเห็นไหม
ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกกันไป
ไม่ใช่ที่เดียวนะไอ้ชมพูชมพูพรึดอย่างเงี้ย
สวยสวย
ขุนช่างเคียนอ่ะขุนช่างเคียน
ขุนช่างเคียนนี่ก็น่าไปแล้วก็ล่าสุดนะฮะเพื่อไปถ่ายรูปมาแล้วขุนช่างเคียนที่จังหวัดเชียงใหม่
โอ้ ยเลิศ บานอย่างบานอย่าง
บานแล้วนะฮะที่ขุนวางก็บานไปแล้วเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่คุณสามารถขึ้นไปชมความงามของซากุระเมืองไทยได้เลย
มีหลายจุดนะคะแล้วถ้าคุณผู้ชมบอกว่าแถวบ้านฉันก็มี
อืม
มีต้นเดียวไม่เอานะ <laughs> เอาแบบว่า บานทั้งถนนอย่างเงี้ย
ถ้าต้นเดียวบอกเราได้เราจะไปทำข่าวว่าเอออันนี้คือเรื่องแปลก เนาะ
<laughs> มีต้นเดียวก็กล้า
เออ
จริงๆแล้วหลายจุดนะคะก็อย่างที่คัพเค้กบอกไม่ว่าจะเป็นขุนช่างเคียนเชียงใหม่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่ อุทยานภูลมโล
ขุนขุนวางก็มี
ขุนวางเออขุนวางใช่ใช่ก็ไปไปแล้วอย่าอย่าลืมถ่ายภาพมาฝากพวกเรา
ขุนวางที่เชียงใหม่ฮะ รวมถึงไปอุดหนุนชาวบงชาวบ้านด้วยเขาจะได้มีแรงมีกำลังใจในการที่จะรักษาต้นไม้แล้วก็ปลูกต่อๆไป
จริงๆแล้วอันนี้สีชมพูไปแล้ว
ฮะ
สีอื่นเขาก็มีนะ
ฮะ
สีเหลืองทุ่งทานตะวันเดี๋ยวนี้ก็พรึดไปหมดเลย
โอ้ใช่ใช่ทุกวันนี้ก็สวยงาม
ไม่ใช่มีแต่ก่อนเราต้องไปลพบุรีเดี๋ยวนี้ก็แบบเยอะมากหลายที่สระบุรีก็มี
อืม อืม
หลังโรงเรียนเก่าฉันก็มีสตรีวิทย์ <laughs> เดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูเออ
ก็มาเป็นช่วงๆนะฮะอ่ะ ก็ไปเที่ยวกันนะใครสนใจก็ไปเที่ยวได้เลยอันนี้ที่ภาพเห็นเมื่อสักครู่นี้ภูลมโลจังหวัดพิษณุโลกอุทยานภูหินร่องกล้านะฮะอ่ะ
ไปเนาะไปเนาะไปกัน
เดี๋ยวพอเราไปเที่ยวเสร็จปุ๊บเราก็หิวข้าวหิวข้าวเราต้องไปไปตลาด
ใครหิวเธอสิฉันไม่ได้หิวอะไรกับเธอเออ
ป้ายังไม่หิวใช่ไหมแต่ว่าเค้กหิวแล้วนะฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมตลาด ตลาดให้เข้ากับรายการของเราปากตลาด
เรานี่เหรอจะไปเรานี่เหรอ
เราจะมีส่งตัวแทนไปนะฮะน้องตักกี้ศรีสุพิตาอยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญตอนนี้อยู่ที่นั่นแล้วไปสัมภาษณ์บรรยากาศที่นู่นหน่อยฮะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างตักกี้ตักกี้มาเลยจ้า
อ๋อ ตักกี้ ตักกี้ อยู่ไหนเนี่ย ตักกี้ตักกี้อ้าวตักกี้มาแล้วนี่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 
นี่สดๆเลยนะฮะ
ตักกี้ ฮัลโหล
ค่ะและตอนนี้นะคะตักกี้ก็อยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญค่ะในวันนี้นะคะตักกี้ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูกันว่าที่ตลาดยิ่งเจริญแห่งนี้นะคะเขามีราคาผักสินค้านะคะเนื้อสัตว์หรือว่าไข่ไก่เนี่ยสูงสูงขึ้นหรือต่ำลงมากน้อยแค่ไหนว่าแล้วจะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านของชูสีผักนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะวันนี้นะคะผักพืชผักสินค้าของเราเนี่ยราคาเพิ่มขึ้นหรือว่าต่ำลงยังไงคะ
เพิ่มขึ้นเป็นบางอย่าง บางอย่างก็ถูกบางอย่างก็ขึ้นอะไรเงี้ยแบบช่วงอากาศมันเย็นหนาวอะไรเงี้ย
ค่ะมีมีอะไรที่เพิ่มขึ้นบ้างคะตอนนี้
ถั่วฝักยาวมีแตงกวา แล้วผักบุ้งจีนครับ
ค่ะเอ่อวันนี้วันนี้ถั่วฝักยาวตอนนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละเท่าไหร่จ๊ะ
สิบบาท ครับ
อ๋อ แล้วก็ตัวผักกาดขาวของเราตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทตัวนี้ถือว่าถูกลง อ๋อ นะคะทำไมทำไมช่วงนี้ถึงถูกลงอะคะ
เพราะอากาศดี
อากาศดี อ๋อ นะคะ ได้ว่านะคะวันนี้เนี่ยมีทั้งผักที่ราคาเพิ่มขึ้นแล้วก็ถูกลงนั่นเอง แล้วในส่วนของมะนาวตอนนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
สามบาท
สามบาท ลูกละสามบาท อ๋อ นะคะ ได้ว่าวันนี้เนี่ยราคากำลังดีเนาะ ถือว่ามาจับจ่ายใช้สอยได้ และในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมขาพืชผักของเรานะคะ แล้วก็ตลาดยิ่งเจริญของเราในวันนี้เนี่ยผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญวันนี้แอบเห็นด้วยเขามีใบโพย ใบโพยนะคะ ใครไม่รู้มาทำหล่นไว้นะคะคุณผู้ชมนะเขามาเดินซื้อสินค้ากันนะคะ วันนี้ก็เรียกได้ว่ามาผู้คนเนี่ยมากมายหลากหลายเลยทีเดียว แต่วันนี้นอกจากที่จะมีในส่วนของราคาผักมาอัปเดตกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ราคาไข่ไก่กันหน่อยดีกว่า ว่าตอนนี้ไข่ไก่ของเราเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ ไปดูกันเลย ตอนนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่หน้าร้านนะคะของเจ๊ปรารถนานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เจ๊ขาววันนี้ถามหน่อยนิดนึงว่าไข่ไก่ของเราเนี่ยวันนี้ราคาเพิ่มขึ้นหรือว่าต่ำลงยังไงคะ
ปกติค่ะเหมือนเดิมไม่ขึ้นไม่ลงค่ะ จ้ะ
นะคะ แล้วก็ไข่เบอร์ไหนคะที่เขาซื้อกันบ่อยที่สุด
ซื้อบ่อยก็เป็นเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยค่ะร้านอาหารเขาใช้
อ๋อ อันนี้ก็คือจะเป็นราคาประมาณนี้เลยใช่ไหมคะ อ๋อ แล้วไข่เป็ดตอนนี้ราคาเป็นไงบ้างคะ
ไข่เป็ดก็ราคาปกติอะค่ะ จ้ะ
ตกฟองละเท่าไหร่จ๊ะ
ไข่เป็ดก็สี่บาทถึงห้าบาทอะค่ะ
สี่บาทถึงห้าบาท ไข่ไก่ก็ตกฟองละเท่าไหร่คะ
ฟองละสามบาทห้าสิบถึงสี่บาทห้าสิบ
อ๋อสามบาทห้าสิบถึงสี่บาทห้าสิบนั่นเองนะคะเรียกได้ว่านะคะในวันนี้ใครที่บอกว่านะคะอยากที่จะมาดูราคาไข่นะคะวันนี้มีให้เลือกกันหลายเบอร์เลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่เบอร์หนึ่งนะคะสิบฟองสี่สิบสามบาทนะคะแล้วก็เบอร์สองค่ะสี่สิบสองบาทเบอร์สามสี่สิบบาทนั่นเองนะคะในวันนี้ใครที่นะคะอยากจะรู้ว่าราคาไข่นะคะอัปเดตมากน้อยแค่ไหนก็สามารถมาช็อปกันได้เลยนั่นเองค่ะที่ตลาดยิ่งเจริญของเรานั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะนอกจากที่จะมีในส่วนของราคาผักนะคะแล้วก็วันนี้มีราคาไข่ไก่แล้ววันนี้ยังมีในส่วนของเนื้อสุกรอีกด้วยค่ะวันนี้เนื้อสุกรของเรานะคะตกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทค่ะแล้วก็นะคะในส่วนของ ไก่ค่ะวันนี้นะคะราคาปรับเพิ่มขึ้นค่ะจากปกติเนี่ยจะอยู่ที่ตัวละหกสิบห้าบาทถึงเจ็ดสิบบาทนะคะวันนี้อยู่ตัวละบางร้านนะคะจะอยู่ที่ตัวละเจ็ดสิบห้าบาทเลยทีเดียวค่ะเรียกได้ว่านะคะช่วงนี้เนี่ยใกล้นะคะกับช่วงเทศกาลของตรุษจีนราคาไก่ก็เริ่มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างนั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของเนื้อเป็ดนะคะเป็ดนะคะวันนี้ค่ะเหลือตัวละหนึ่งเอ่อเหลือตัวละสามร้อยถึงสาม มร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ ได้ด้วยว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีราคาที่ไซส์ที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่วันนี้นะคะอยากจะรู้ว่าราคาเป็ดนะคะเท่าไหร่ก็สามารถมาสอบถามกันได้ แล้วก็มาเลือกช็อปกันได้ มีให้เลือกหลากหลายไซส์ มีทั้งหมด ห้า ไซส์เลยแน่คุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะ ก็มาช็อปกันได้ค่ะ กับที่ตลาดยิ่งเจริญของเรานั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือราคาอัปเดตสินค้านะคะจากตลาดยิ่งเจริญนะคะ ตลาดที่แถวเขตบางเขนนั่นเองค่ะนะคะใครที่วันนี้อยากจะมาเดินช็อปนะคะ ก่อนที่จะไปจ่ายตลาดในเช้าวันนี้ก็อย่าลืมแวะมาได้นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ตลาดยิ่งเจริญมาเดินช็อปได้เลยค่ะสำหรับตอนนี้ตักกี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าตักกี้จะไปที่ตลาดไหน และราคาจะสูงขึ้นหรือต่ำลงมากน้อยแค่ไหน ติดตามได้ในครั้งหน้านะคะ ตอนนี้ต้องขอตัวลากันค่ะ สวัสดีค่ะ
กลับมา
สูงขึ้นหรือต่ำลงนะ
ต่ำลง
ฮะท่าทางของตักกี้สุพิศรีสุพิตาอุ้ยชื่อ
อีกทีสิ
ชื่อเรียกยากมากตักกี้
นี่คล้องกับฉันนะ
ตักกี้ศรีสุพิตาอันนี้สุนันทวีดี
สุนันทวด ศรีสุพิตา
อื
พิชาพัฒน์
ม ดูเออเออรถรถ
อัลละ
อันนี้เป็นการรายงานสดมาฮะจากตลาดยิ่งเจริญ
ทำยังไงเนี่ยสัญญาณมันมาอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไร
อืม ไลฟ์อยู่
Live you
อ่ะป้าอาจจะไม่ค่อยคุ้นเนี่ยฮะเราจะมี่แล้วเดี๋ยวนี้คือบางที่เขาจะเป็นรถ
เออใช ทันสมัยเนาะ
โอ บี ใหญ่ๆนะเราไม่ต้องเราแค่แบกเป้ไปอันเดียวแล้วก็แบบว่ารายงานสดได้เลยแล้วภาพคมชัดเวอร์
เออเออเออ วันหลังเราไปกันเนาะ
วันหลังเราไปกัน
ใช่ตลาดไหนอยากให้คัพเค้กกับป้าจอยนะคะไปนั่งทำรายการกลางตลาดท้ามาเลยท้ามาเลยถ้ามีของดีนะมีอะไรที่แบบว่าไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ยนะท้ามาเลย
อืม รวม ใช่ รวมถึงนะฮะ
บอกโปรดิวดิฉันได้เลยดิฉันจะไป
ถ้าเห็นตักกี้ไปนะกวักมือเรียกตักกี้ไปหาได้เลยนะเพราะคุณจะได้ออกอากาศสดๆกับเราด้วยนะฮะเรามาที่รายงานราคาสินค้าที่ตลาดไทยกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมที่ตลาดไทยก่อนก่อนเลยหมูเนื้อแดงนะฮะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาทป้า
เออ กวัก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  ใช่แล้ว แพงนะ
แพงไหม
แล้วเดี๋ยวจะตรุษจีนมันอาจจะมีราคาแพงกว่านี้
เพราะฉะนั้นเราซื้อหมูมากักตุนดีไหม
ไม่ดี
<laughs> เน่าก่อนตุกที
โอ้ยเธอดิ
แล้วก็หมูสามชั้นกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาทเช่นกันนะฮะ
อ่า
ราคาไก่สดด้วยหกสิบห้าบาทต่อหนึ่งกิโลกรัม
อุ้ย กิโลละหกสิบห้าแล้วเหรอแพงแพงขึ้นเยอะมาก
แพงไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราควรจะไปหักคอไก่แถวบ้าน <laughs> ใกล้ๆบ้านแล้วก็มาถอนขนกันเองที่เนื้องัวสันในกันบ้าง
เอากินถูกๆเรากินอะไรถูกๆดีกว่าเนี่ยผักหญ้าเนี่ยเธอดูสิเนี่ย
ผักหญ้านะฮะคะน้าแปดบาทสิบบาทต่อหนึ่งกิโลกรัม
เออ แต่ทำไมในผัดซีอิ๊วนะชามตั้งสี่สิบให้คะน้าดิฉันสองก้าน
ก็นั่นไงเพราะฉะนั้นเวลาไปทาน
นี่มันถูกจะตาย
เพราะฉะนั้นเวลาไปทานเนี่ยบอกแม่ค้าขอผักเยอะๆหน่อยนี่ฉันทำรายการปากตลาดเดี๋ยวฉันรู้ราคาของ
เออ โลละสิบบาทเอง
เออถ้าเกิดแม่ค้าบอกว่าเธอรู้ได้ไงก็นี่ไงฉันพกโพยติดตัวมาแม่ค้าเออก็บอกไปสิเออบอกกันไปที่ตลาดยิ่งเจริญตะกี้ก็รายงานไปแล้วนะฮะว่าราคาประมาณเท่าไหร่กันบ้างอืมและ
เออ โอยเลยเหรอ ตลาดยิ่งเจริญเนี่ยเขาก็เรียกกันว่าตลาดสะพานใหม่อยู่ไม่
อยู่แถวๆสะพานใหม่สายไหม่อืม
ใช เฮ้ยไม่ใช่นะอยู่ใกล้ๆทอก่อนถึงโรงพยาบาลภูมิพล
เฮ้ยแต่ตลาดใหญ่เนาะ
ใหญ่มากแล้วก็ของสดเยอะ
อืม
เราคงจะไปบ่อยหน่อย
แล้วพ่อเราชอบของสดไง
เออเธอยังไม่ใช่ตลาดยิ่งเจริญกับตลาดไทยเท่านั้นยังมีสารพัดตลาดที่จะเอามานำเสนอกัน
ใช่ตลาดไทยตลาดเขมรเดี๋ยวเราจะไปกันด้วยนะฮะแถวแถว
เธอไปเดี๋ยวฉันไม่ไป
ทำไมอะ
ฉันไม่ไปกับเธอ
เราจะไปกันด้วยตลาดลาวตลาดเขมรเพราะว่าเราจะต้อนรับ เอ อีซี
เอ อีซี นะคะ
นะฮะเราต้องไปครอบคลุมให้ทุกเชื้อชาตินะฮะ
อ่าได้ได้
อ่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของประเพณีวัฒนธรรมของประเทศไทยเรามีประเพณีอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นบ้างนะตอนนี้เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันฮะ
สักครู่ค่ะ